กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี ช่องปักหมุดลุกธนาวายว้ายตายแล้วนะคะ อีแจ้ลืมไปได้ยังไงว่า ข่าวนี้จะเอาลงตั้งเมื่อ สองสาม วันแล้วกลับลืมค่ะ ไม่เห็นภาพนี้เหมือนกับในหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งเลยนะคะ นั่นคือเป็นภาพของน้องลิซ่าเรายืนอยู่กลางเยาวราชค่ะคุณแม่ ยืนกลางเยาวราชมีสปอตไลท์ส่องไปตรงกลางเป็นอะไรกันเหรอเขาเป็นอะไรกันเหรอนะคะ เปิดจำนวนเงินลิซ่าจ่ายให้ร้านเยาวราชหลัง ปิดถนนถ่าย เอ็ม วี Rockstar นะคะ ก็ทำไมต้องเยาวราชคะมาเลยค่ะนะคะลาลิสาลิซ่าของเรานะคะลาลิสาลิซ่านะคะหลังปิดถนนเยาวราชถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง Rockstar นะคะเปิดตัวเลขที่เจ้าตัวจ่ายเงินให้ร้านค้านะคะหลังสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆเมื่อลิซ่า ปล่อยทีเซอร์ เอ็ม วี เพลงใหม่ Rockstar นะคะเผยเห็นคอนเซ็ปต์สุดปังแบบทำถึงโดนใจมากๆเลยทั้งเพลงแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผม และที่ฮือฮาสุดๆ นั่นก็คือลิซ่านะคะเลือก location สถานที่ถ่ายทำอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งย่านถนนเยาวราช ห้างบางลำพู และยังใช้ทีมงานแดนเซอร์นักแสดงไทยอีกด้วยนะ ก็เรียกกันว่าโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเป็นสิบวินาทีแรกที่เลิศมากแม่นะ แฟนๆทั่วโลกแห่กดไลค์กันรัวๆ แล้วก็กลายเป็นไวรัลสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว โดยเฉพาะการปิดถนนเยาวราชถ่ายทำ เอ็ม วี และเป็นการถ่ายทำที่เงียบมากแม่ ไม่มีแม้แต่ภาพหลุดใดๆออกมาก่อนหน้านี้เป็นการเซอร์ไพรส์นะ ที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ ล่าสุดทางสื่อ Pop Base มีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนเงินที่ลิซ่าจ่ายให้กับร้านค้าย่านเยาวราช หลังทำงานการปิดถนนเยาวราช ย่านที่ขึ้นชื่อว่าสีสันและอาหารอร่อยที่สุด เพื่อถ่ายทำ เอ็ม วี โดยเฉพาะรายงานระบุว่าลิซ่าจ่ายเงินให้แต่ละร้านรายละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว เรียกว่าตั้งตารอคอยที่จะดู เอ็ม วี นี้กันเลยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมปักหมุดนะคะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า